คือถ้าเราตามแล้วเกิดความทุกข์ทรมานใจก็อย่าไปตาม ให้กลับมาอยู่ที่ลมหายใจจะดีกว่า อย่าไปตามปล่อยเวทนาเขาไป อย่าไปสนใจ ถ้าดูลมก็ดูลมไปอย่างเดียว แล้วใจจะไม่ทรมาน ใจจะสงบ แล้วจะอยู่กับความเจ็บของร่างกายได้ ถ้าเราไปตามเวทนามันจะเกิดความอยากให้มันหาย หรืออยากจะลุกหนีจากการนั่งไป มันก็เลยทำให้เกิดความทรมานใจขึ้นมา ดังนั้นเราอย่าไปตามดูเวทนา ถ้าเรายังดูมันไม่ได้ ถ้าเราดูได้แล้วเฉยไม่เดือดร้อนกับมันก็ดูไป ถ้าดูแล้วเดือดร้อนอย่าไปดู เห็นเวทนาแล้วเกิดความทุกข์ทรมานใจขึ้นมาอย่าไปดูมัน ไปดูอย่างอื่น ดูลม ถ้าดูลมแล้วมันยัง ดูไม่ได้ก็ลองใช้พุทโธอย่างใดอย่างหนึ่ง พุทโธไม่ได้ก็ลองท่องอนิจจังก็ได้ อนิจจัง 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 อนิจจังไปก็ได้ แล้วแต่บางทีเราอาจจะถูกจริตกับอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็ใช้อย่างนั้น แต่อย่าไปตามดูมัน ถ้าตามดูมันแล้วเดี๋ยวมันทนไม่ได้